Speechless นะแล้วเมื่อกี้โทรหาบิ๊กก็แบบบิ๊กก็แบบพูดไม่ออกเพราะว่าแบบว่า คือครั้งนี้มันเป็นแบบ เพราะว่าความสามารถของน้องล้วนๆนะคือแบบอยากให้ให้เข้าใจเลยว่าทุกครั้งที่ทุกคนคิดว่าทีมจัดการนู่นนั่นนี่ให้อ่ะคือจริงๆน้องว่าตัดสินใจทั้งหมด คือทีมแค่ option มาวางแล้วน้องเป็นคนเลือก
อืมเป็นอย่างนี้นะทุกคนนี่นะคะคือพี่ปอนะคะเป็น
หลังจากนี้ทำอะไรต่อ
ผู้อยู่เบื้องหลัง
ผู้อยู่เบื้องหลังของโอปอแล้วก็หลายๆนางงามนะคะของ
ทุก moment อืมใช่
ที พี เอ็น Global อ่ะคุยกับพี่พี่กรณ์นะคะ
ต้อง ใช่ค่ะทุกคนเราก็ต้องอยู่กับพี่ปอนเมื่อกี้พี่ปอนก็คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังของโอปอทุก moment ทุกเหตุการณ์เลยนะคะอ่ะ
จริงค่ะ
อันนี้คือโทรศัพท์ใครเอ่ยโทรศัพท์แองจี้เนาะ
โทรศัพท์แองจี้แองจี้ไปเข้าน้ำแองจี้มา
วันนี้อยู่กับ อยู่กับมหาราณีสามคนใช่ที่เป็นเกยึดก่อนนะทุกคนตอนนี้คืออยากจะบอกว่า
ยึดเหรอที่เป็นที่เป็นเกยึด
ดี เอ็ม แตกมากเพราะว่า
คือไม่รู้ตอบไม่ทันแล้ว
เมื่อกี้เป็นเซเลบริตี้นะ
คือตอบไม่ เออเมื่อกี้เป็นซีเซฟ
เมื่อกี้สามคนเป็นเซเลบริตี้นะ
ถูก โอ้
อืมโหวางไฟโห
ยกเถอะ
ไม่ใช่เลย
คนตกคนลดแล้ว
ยกยกหน่อย
ทุกคนเดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆรอให้เรารอดูอีกเยอะนะคะ
ใช่เพราะฉะนั้น
แล้วทุกคนอย่าลืมมารับน้องถ้าน้องกลับมาวันไหนทุกคนต้องมารับด้วย
ใช่
ใช
ถูกทุกคนต้อง
พ่อจู
่
ไป
น่าจะกลับมาด้วยนะคิดว่า
มง
กับ
กลับ
มงฟ้ามงแรกที่ทุกคนรอมาทั้งหมดเจ็ดสิบห้าปีได้ได้อยู่ที่มือคนไทยเรียบร้อยแล้ว
เด็ก มือเราแหละ
เย้เราทำได้แล้วค่ะทุกคน
ใครบนอะไรไว้
ไม่
อุ้ยฉันไป
ฉันบนบวชนะ
แล้ว
บน
นี่บน
บวชนะ
บวช
บวชเหมือนกัน
แล้วก็ตั้ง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 โต๊ะที่หนองคายสองโต๊ะ
บวช อ่า
ไข่สองหมื่นฟอง
อ่า
แล้วก็ ตอนนั้นไปทำอะไรกับโอปอไม่รู้อะจำที่ไม่ได้ต้องถามโอปอแต่แบบหลายพวงมาลัยหลายหลายหลายพันพวงอยู่
อ่า เดี๋ยวโอปอค่อย checklist
น้องต้องไปด้วยไหมต้องไปด้วย
ต้องไป
แต่โอปอโอปอติดอยู่ที่หนึ่งนะจริงๆตอนนี้เดี๋ยวต้องพาโอปอไปคือที่สงขลา
สงขลา
ตั้งแต่ เอ็ม ยูที
หรอ
ละ
อ๋อ
อ่า
อ่าโอเค
รวบทีเดียวเลย
นี่นะคะเช็คเดี๋ยวให้โอปอมเช็คบิลนะคะอันนี้
เยอะมากเยอะมาก
อันนี้พี่ปอนคนแรกนะคะอ่ะคนต่อไปบนอะไรคะ
ส่งไม่หมด
ทุกคนทุกคนเชื่อไหม ว่าออมพูดในไลฟ์ไปว่า
ว่า
บนบวช
อืม
เพราะว่าออมจะตั้งใจจะบวชอยู่แล้วครับผมโอ้โหแล้วดูลุก ใช่ทุกคนก็เดี๋ยวรอดูว่าช่วงไหนว่างแล้วขออนุญาตแม่นกไปบวชเนาะ
เอา ใช่แม่น้องคะเดี๋ยวลูกจะไปบวช
ให้ไปหรือเปล่า
ให้ไปไหมเพราะลูกบน
วางเท่าอย่างเห็นคิวก็ปวด
ให้เลยเพราะว่า ช่วงช่วงเดียวเดี๋ยวเป็นเจ้าภาพให้ลูกบวช
ไอ้
นะ
นี่
โอปอชุดน้องโอปอสวยมาก
เบื้องหลัง
ค่ะ
เบื้องหลัง
ใช่ค่ะ ในสามคนนี้ คนไหนใส่ใส่ชุดอะไรดีคะเก่งมากค่ะ
อ๋อ
ทุกคนค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะอ่ะเอาสิ่งถือแป๊บนึงนะเดี๋ยวหยิบโทรศัพท์กับโทรศัพท์ฉันมีเหรอ
อ่ะ
อ๋อแต่ฉันบนไว้ว่าฉันจะไม่กินเป๊ปซี่สามเดือน
พี่การได้บนหรือเปล่า อ่ะปิดไฟฉันไม่ใช้ไฟละ
เราต้องไปฉลองกันนะเพราะ
ใช่ต้องไปฉลอง
วันนี้ต้องฉลอง
แน่นอน
มันคือที่สุดนะ
เดี๋ยวไปฉลองนะคะทุกคน รอพี่จี้รอพี่จี้ พี่ดาม
ทอมขอบคุณนะครับนี่พี่ทอมคือสปอนเซอร์เราขอบคุณพี่ทอมมากๆนะครับพี่พี่ทอมขอบคุณสปอนเซอร์
พี่ดาม พี่ทอมเป็นสปอนเซอร์ของเราเหมือนกันนะฮะ
นะขอบคุณมากๆเลย นี่สปอนเซอร์เรา
พี่ทอมคือให้ความช่วยเหลือโอปอลมาตั้งแต่
อ่าตั้งแต่นู้นเลย
รอบที่แล้วเวทีที่แล้วแล้ว แล้วตอนนี้ก็ทำได้แล้วนะคะ Blue Crown นะคะ มาต้อนรับที่ไทยแลนด์ด้วยนะคะ มาช่วยกันแห่เนาะ
ขอบคุณพี่ทอมมากพี่ทอมขอบคุณมากๆเลยพี่ทอมแบบว่าใจดีกับปอนมากแบบว่าทักไปปุ๊บพี่ทอมช่วยเหลือตลอดเลยขอบคุณครับพี่ทอม
ขอบคุณพี่ทอมครับ สามอินดี้หน่อยค่ะ ทุกคนอินดี้กับแองจี้ไปเข้าห้องน้ำนะคะแต่ว่าเอานี่นี่ไง
นี่ไงอินดี้อยู่นี่
พี่ดี้ช่วยคุยกับคนหน่อย ทุกคนอยากคุยกับพี่อินดี้เขาไม่ค่อยอยากคุยกับหนูเลย
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างทุกคนสนุกไหม
รอพี่จี้รอพี่จี้
ลุ้นไหมลุ้นไหม ชุดชุดแบรนด์ไหน
ชุดแบรนด์ จี แอล
จี แอล
จี แอล Gala ใช่ไหมครับ
เจียวกันเลย
จี แอล Gala
เจ้ากันเลยครับ
ปีที่แล้วคนมงก็เจียวกันเลยปีนี้คนมงก็เจียวกันเลย
ชุดขลังนะครับ ชุดขลังทอมสวัสดีครับ เป็นเป็นไงเป็นไงขอบคุณครับ ได้ดูอยู่ไหม
ไม่ไม่ต่อไม่ต่อเด็กนี่ล่ะ ปล่อยไว้นี่กลับมาแล้วค่อยค่อยเอา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกันแองจี้ไลฟ์ไลฟ์แทนหน่อยพี่ทอม
พี่ทอมสวัสดีค่ะ สุดๆเลยอ่ะพี่ทอม โอ้
tense มากเนาะ
อะไรนะ
มัน intense
ตาหลับแล้วพี่ทอม
แล้วมันไม่มีจังหวะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก
พูดเลย
โอ้ย หายใจไม่ออกเลยทุกคนตอนเนี้ย สิทธิ์ปิดไฟดิตรงไฟ เปิดไว้ไหมวะ
พี่แล้วพี่อะไร
ไลฟ์อยู่
เข้าห้องน้ำมันจะต้องเข้าห้องน้ำหญิงหรือห้องน้ำชาย
เดินลงบันไดเนี่ย
ต่อไหม
ห้องน้ำหญิงก็ได้ไป ถ้าจะใส่สาลีมาขนาดเนี้ย ถ้าจะใส่ชุดมาขนาดเนี้ย
พี่จี้รู้ไหมเนี่ยว่าบนบวชไว้
ฮะ
บนบวชไว้
จริงปะเนี่ย บทบวชเหรอ ก็ต้องไปแก้ไง บนทุกปีได้แก้สักทีไง
โอ้ my god
กี่วัน สามวัน กี่วัน อุ๊ย มันดูดูติดคอหมดเลยอะละลายอะทำไมมันไอ้นี่วะเขียวๆอะ
ไม่ได้บอก อะไรหรอ เนี่ยหรอ
เออ มัน
อุ้ยทำไมคอเป็นเขียวล่ะ
เออ มันติดสักสร้อยไง
หรอไม่ได้ช้ำหรอ
เนี่ยอันนี้ก็เขียวดูดิ
หรือมันรัดมากหรือเปล่า
ไม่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  มันเป็นสีแบบจากสร้อย
ไอ้ง่วนเนาะ
ทุกคนยังไง รอรอรอโอปอ รัก ที พี เอ็น ขอบคุณนะคะ กลับไทยวันไหนทุกคนรอติดตามเพจนะตอนนี้เรายังยังไม่ไม่มีวันกลับเลยนะคะทุกคนยังไม่รู้ว่า plan ของแบบ โหสุดยอดอะโอปออะลงแล้วแบบ สู้แบบสมศักดิ์ศรีมากจริงถูกที่ถูกเวลามันเป็นอย่างนี้นี่เอง รัก ที พี เอ็น อยากเห็น reaction รอดูนะคะอินเดียถ่ายเพราะอินเดียมีสติสุดกล้องจี้นะถ่ายแบบไม่เห็นอะไรเลยทุกคนมันแบบ มันสติหลุดไปแล้วว่าแม่ปุ้ยแต่พี่แองจี้แม่ปุ้ยนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะแต่ว่า ไม่มีที่นั่งก็เลยมานั่งตรงนี้นะคะ ทำไมกล้องมันดูแบบเบลอเบลอมัวมัว แองจี้ตามแม่เจสซี่มาคุยด้วย แม่เจสซี่หายไปไหนไม่รู้อ่ะ พี่ปอน พี่ปอนมาเมาส์หน่อยสิพี่ปอน นี่พี่ปอนนะคะอีก หนึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
โอ้ขอบคุณครับ
ที่ทำให้โอปอมงในวันนี้
โอ้ย thank you จริงๆขอบคุณแบบที
เมาส์หน่อยเมาส์หน่อยเดี๋ยวเราไป
พี เอ็นขอบคุณ ที พี เอ็น มากๆที่ให้โอกาสเราแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ครั้งนี้เขาแบบขอบคุณจริงๆเออ
กลับมาอะไรไปไหนนะ <laughs> พี่ปอนสุดยอดจริงๆพี่ปอนบนอะไรไปไหมเนี่ย
เออ คนเยอะบวชแล้วก็
บวชอะไรอีกนี่บวชสองคนแล้วนะทุกคนเป็นพยานนะคะออมสินบนบวชพี่ปอนบนบวช
คือ ต้องนะนะ
อ้าวพี่ปอนวิ่งไปแล้ว ต้องหาวันว่างอ่ะออม
คือ
อุ๊ย
เราอ่ะ
ยังไงพี่ปอนมาเล่าให้ฟังก่อน
คือเราอ่ะเหมือนแบบว่ามี คือตั้งแต่รู้เลยว่าน้องน้องจะน้องจะประกวด Miss World เนี่ยเราก็ได้ไปหนองคายและเนี้ยเราก็ไป
จะประกวดใช่
หาท่านพระอาจารย์ที่บอกว่าน้องจะได้รองสามครั้งที่แล้วอะ
เออแล้วท่านว่าไง
และครั้งนี้เขาบอกว่าเขาไม่พูด
ท่านไม่พูดหรอ
เขาไม่พูดคือเขาเขาบอกดวงทุกคนเลยนะที่อยู่ตรงนั้นแต่เขาไม่บอกโอปอคนเดียวเขาบอกว่า
แล้วของโอปออ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่พูดละกันพูดแค่นี้
แค่นี้หรอ
แค่นี้แล้วก็บอกว่า
น่ากลัวกว่าอีกนะ
ใช่นะกว่าขนลุกกันเนี่ยแล้วก็บอกว่าทุกคนก็บอกว่า
เออ
แล้วต้องทำยังไงครับถ้าสมมติว่าอยากให้น้องมงเขาก็เลยท่านก็เลยบอกว่าให้ไปแบบขอพรสองที่คือเขาทำไม่บอกว่ามงหรือไม่มงนะแต่ท่านไม่พูดแต่ครั้งที่แล้วพูดตอนที่
ท่านไม่พูดท่านพูด
รองสามอะ
ท่านพูด
พูดแต่ครั้งนี้พูดแต่ครั้งนี้ไม่พูด
แล้วท่านไม่พูดแล้วไงต่อ
พี่ก็เลยไปบนไข่หมื่นฟองจุดละมีสองจุดจุดละหมื่นจุดละหมื่นแล้วก็ตั้งโต๊ะบายศรีชุดใหญ่สองชุด
เออไม่เชื่อต้องเชื่อนะเรื่องพวกนี้พี่ปอน
แล้วก็ อีกอันหนึ่งคือที่ไปดูดวงกับโอปอคือ คนที่พี่แบงค์เขาจะดูตลอดตั้งแต่แอนโทเนียอะไรอย่างนี้แล้วแล้วก็คนนี้แม่นมากแล้วเขาบอกว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าโอปออยากจะ อาจจะมงดาวของโอปอวันวันตอนประกวดช่วงประกวดเลยอ่ะมันจะมีดาวดาวหนึ่งที่ไม่ค่อยสวย
อ๋อ
ต้องไปจัดการพี่ก็ต้องไปที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูกับน้องอ้อม แล้วก็ไปบนอันนั้นอีก
จำได้จำได้
<laughs> ไปบนอันนั้นอีก
จำได้ฉันเห็นในเฟซเธอพี่ปอนแล้วไงต่อ
ไปบน ไปบนอันนั้นอีกไปบนอันนั้นอีกแบบจุดละประมาณแบบร้อยสองร้อยหรือหรือพันพวงจะไม่ได้อ่ะเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็มีช่วงที่น้องออกจากห้องที่ interview มันจะมี interview with judge แล้วชีออกมาชีแบบ ชีไม่ confident เหมือนปกติแล้วกัน
หรอทำไมอ่ะ
อ่าแล้ว ชีอาจจะมีแบบจุดที่แบบชีรู้สึกว่าอยากทำให้ดีขึ้นและประมาณเนี้ยคือชีทำได้ดีนะแต่ชีบอกเอออยากทำให้ดีกว่านี้ถ้ากลับไปจะพูดคำนี้ให้ถูกต้องอะไรประมาณเนี้ยเราก็รู้สึกว่า เพื่อนเราบอกว่าดาวของน้องที่ไม่ดีอ่ะคือต้องต้องไปบริจาคโลงศพ
อืม
พระอาจารย์ก็บอกให้ไปบริจาคโลงศพผู้ยากไร้อะไรเงี้ยก็เลยต้องแบบก่อนบินมาเนี่ยก็
อืม ค่ะ บริจาคหลุมศพเห็นอยู่เห็นใบโอนอยู่
โลงศพ ไม่แล้ววันนี้วันนี้ก่อนมงไอ้ก่อนก่อนประกวดก็แบบเออในเมื่อวันนี้มันเป็นวันสำคัญนะก็ต้องแบบ ต้องโอน โอนจากที่นี่เลยไปที่มูลนิธิร่วมกตัญญู
ไปไหน อ๋อแต่
ทันทีวันนี้
พี่ปอนคือโอนทุกแบบ
กระทรวงเวทมนต์
ทุกอย่างกระทรวงเวทมนต์เวอร์
กระทรวงเวทมนต์
อ่ะแล้วมีอะไรอีกนอกเหนือจากสายฟันการมูอ่ะพี่ปอนมันมีอะไรอีกที่พี่ปอนคิดว่ามันเป็นส่วนสำคัญในการแบบเตรียมตัวส่งโอปอลครั้งเนี้ย
จริงๆคือมันทุกคนทุกคนเลยจริงๆคือแบบว่าจริงๆขอบคุณแม่ปุ้ยก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเราน้องแล้วก็แม่สุเนี่ยน้องเคยมาปรึกษาเราแล้วแล้วว่าแบบว่าพี่ปอนหนู
จะลงดีไหม
หนูจะลงดีไหมวันวันที่แบบแม่ปุ้ยโทรมาแล้วเราอ่ะเรากลับมาจากญี่ปุ่นแบบเพิ่งเหยียบสุวรรณภูมิเลยนะ
จำได้จำได้ แล้ว ใช่แล้วพูดก็พูดอะพี่ปอนคนประกวดอะครั้งหนึ่งอะมันไม่ใช่แบบ
ใช่
อยากลงก็ลงมันเหนื่อย
คือพี่อะเท้าเหยียบสุวรรณภูมิกลับจากญี่ปุ่น สายแรกโทรมาคือซิ่งโทรมาถามพี่ว่าแบบ โอปอจะไปโอปอจะไปประกวดมิสเวิลด์ฉันบอกว่านี่ก็บอกว่าโอปออีกสองปีไหมตอนเนี้ย
ใช่พี่ปอนนะทุกคนจะบอกว่าจริงๆนะพี่ปอนอะเป็นคนแบบบอกแม่เลยว่า แม่รอก่อนดีไหม
รอก่อนดีไหมสองปีไหมและอันนี้คือพอแม่เรียกเขาไปคุยแม่เขาก็แบบพูดเหตุผลว่าทำไมโอปอต้องไปปีนี้นั่นนั่นนี่นี่
เออ
เราก็เลยบอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่
คือที่แม่มองว่าโอปอควรไปเลยอะเพราะว่าแม่คิดว่าโอปอพร้อมมันมันไม่ต้องเติมอะไรมันไม่ต้องรอถึงสองปีพี่ปอนนึกออกไหมที่แม่พูดนะ
จริงว่าจริงๆก็อยู่นั้นนี่
แค่เป็นโอปออยู่ไงก็ก็ก็อยู่ไงก็เป็นหนึ่งในทีมแม่ปุ้ยอันนี้จะเป็นแบบทีมพี่ปอแล้วจี้ก็เป็นคนบอกโอปอว่าโอปอคือเราอะไม่ต้องไปหวังอะไรเยอะพี่ปอเรารู้ว่าเราอะทำได้เราเรารู้เราเชื่อมั่นในตัวโอปอ
อยู่ เออว่า เออแล้วนี่คือ คือจริงๆอะคือแล้วเราก็บอกไปว่าตอนที่อยู่ในห้องแองจี้ก็ได้ยินพี่ที่พี่บอกว่าไม่ต้องหันมามองพวกพี่ว่าพวกพี่อยากทำไหม
เออให้โอปอตัดสินใจเอง
ให้โอปอตัดสินใจเลยว่าถ้าโอปอตัดสินใจ
ใช่ พูดตอนนั้นมันเครียดมากนะ
ทุกอย่างจะ ready
จำได้ว่าตอนนั้นอยู่ทีมดีซะเครียดมากเพราะว่าพี่ปอนก็คือแบบอยากให้น้องแบบว่ารอก่อนไหมหรือยังไงเอาเอาความพร้อมก่อนอันนี้เข้าใจมากๆเพราะว่าประกวดแต่ละครั้งมันไม่ใช่แบบ
ใช
เออฉันล่งจบมันแม่งอะไรหลายอย่างมากพี่ปอนแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพจิต
ใช่ ใช่คืออ่ะ
ถูกปะ
พอพอวันนั้นเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บแองจี้ก็เห็นคือพี่โทรหา ห้องเสื้อเลย จี แอล ปุ๊บพี่ซอก
ใช่พอตัดสินใจปุ๊บอะก็คือลงเลย
สเก็ต จริงๆไม่จริง ๆ คือบอกไปตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ตอนเย็นบอกว่าสเก็ตเลย
ไม่ให้เตรียมไว้ก่อน สเก็ตเลย
แล้วก็ตอนแล้วก็ต้องเรียกยีบิ๊กยีบุญรอดมาที่พีพีเลย
เออ เออ
แบบว่าทุกอย่างเกิดขึ้นคืนนั้นห้าทุ่มและแบ่งงานเลย
เนี่ยมีคนบอกว่าคำว่าไทยแลนด์อ่ะพี่ปอนคิดเหมือนกันปะว่าคำว่าไทยแลนด์ในมิสเวิลด์มันมันมันแบบ
มัน fulfill มาก
มันไกลไม่หมายถึงว่าตอนแรกอ่ะมันกะมันค่อนข้างห่างไกลเพราะมันไม่เคยมงมาก่อนเนี่ยเห็นไหมจับมือ เห็นปะคือแฟนคลับคนไทยอ่ะจะรู้ว่ามันยากมากพี่ปอน
ไม่รู้มา รู้มาว่ารู้มาว่าแบบว่าจุดไหนที่เรารู้สึกว่าเราลุ้นที่สุด
เออ จุดไหนคะ
จุดที่ top ยี่สิบมา top แปด
เออจริงจริงจริง
เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าโอปอได้จับไมค์อ่ะโอปอจะได้แสดงศักยภาพ
ที่ตอนนั้นอ่ะ ยังก็จะได้ใช่
ได้แสดงศักยภาพของน้อง
แต่ตอนนั้นอ่ะคือคิดว่าเฮ้ยหรืออินเดียจะเข้า เพราะว่าเขาเป็นเจ้าภาพด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง
แต่ทุกคนลงไปสังเกตนะ ทุกการประกาศไปเรียงตาม alphabet
เออใช่
แล้วพอเวลาประกาศฟิลิปปินส์ปุ๊บอีกคนหนึ่งไทยแน่นอน
รู้เออเพราะว่ามันมีเหลือแค่ไทยกับเวียดนามใช่มันประกาศตาม
พีแล้วก็ไทยใช่
alphabet อันนี้คือของจริง
ตอนเนี้ยเขาคุยได้แป๊บนึง
จริงทุกคน โอปอเก่งมากต้องชื่นต้องชมโอปอเจอนี่นี้ทุกโอปอเก่งสุดๆ
แม่แม่ทำอะไรคะปะโน
ขอบคุณไลฟ์โฟไลฟ์โฟเขายินดีกับเราพี่สุกัสพี่สุกัส
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณทางไลฟ์โฟขอบคุณทุกทีมเลยนะ ทุกทีมที่แบบ
อ่าพี่สุกัสก็ยินดีกับ
ทำให้เกิดวันนี้มันยากมากมิสเวิร์ใช่ไง เชื่อว่าแบบแฟนๆหลายคนนะ ก็แบบคิดแบบเหมือนกันว่า มันยากมากแล้วตอนนี้แบบมันได้แล้วว่ะทุกคนมันเป็นความรู้สึกที่แบบ fulfill สุดๆนะ
ไม่เห็นโทรศัพท์
พี่พี่ปอนรู้ไหมว่า พี่ปอนรู้ไหมคะว่าหลังจากนี้ต้องทำอะไรต่อในฐานะมิสเวิลด์
ไม่ทราบเลยครับ
เมื่อกี้พี่ปอนยืนกดแบบเครียดๆอยู่ตรงนี้นี่
เอาไม่ใช่ของ
เห็นไหมไม่มีใครรู้ทุกคนอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือ คือกองมิสเวิลด์เนี่ยค่อนข้างให้แบบ privacy กับตัวนางงามมาก ๆ เลยนะ คือมันแบบว่าอุ้ยสวยจังเลยนี่นางงามกลับมาเหรอ นี่นางงามกลับมาสวัสดีค่ะ คือเขาค่อนข้างให้ privacy กับนางงามนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่าใช่เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่ายังไงเนาะว่ายังไงโอปอจะกลับมาโรงแรมไหมต้องกลับสิทุกคนเพราะว่าโอปอพักที่นี่นะคะ หน้าหลุดแบบไม่เคยหลุดอย่างนี้มาก่อนร้องไห้หนักมาก นอนไม่หลับใช่สำเร็จสำเร็จสำเร็จในที่สุดสำเร็จมากขอบคุณจริง ๆ นะ ขอบคุณแบบ ขอบคุณแฟนๆ ที พี เอ็น ทุกคนนะคะ ที่แบบเชื่อมั่นแล้วก็แบบให้กำลังใจติดตามกันมาเสมอมานะคะ ขอบคุณจริง ๆ คิดถึงไอจี้คิดถึงเช่นกันนะคะ ขอบคุณมาก คุณแม่ไปไหนคุณแม่นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ พี่ปอนแม่ยังอยู่ตรงนั้นปะคะ พี่ปอนมานั่งนี่มามามาเอาเอาเอามาพิง
เออจริงๆต้องขอบคุณอีกสองคนที่แบบว่าสำคัญมากสำหรับสามคนละกันที่ที่ทำให้ลุควันนี้ออกมา perfect ก็คือคนแรกคือพี่ช็อกขอบคุณพี่ช็อกมากที่แบบว่า อัดแบบยี่สิบวันเสร็จก็คือทั้งชุด
เออจริงเร็วจริงตอนแรกเราเห็นสเก็ตอยู่เลยอะเนาะ
ใช่แล้วก็คือปรับตามโอปอทุกอย่างคือพี่ช็อกไม่มีแบบตรงนั้นไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้คือตามโอปอหมด
เอ้ยชุดเนี้ยจะเป็นชุดที่โอปอภูมิใจมากเพราะโอปอปรับแบบโอปอโอปอมีส่วนร่วมในการแบบอยาก
ออกแบบหมดเลย
ออกแบบเพราะว่าชีรู้ว่าชีจะอยากใส่อะไรจริงๆอะทีมอะช่วยโอปอและโอปอก็ได้ทำได้ได้ได้เขาเรียกว่าอะไรพี่ปอนแสดงออกถึงความคิดของตัวเองในทุกเส้นทางของการประกวดอะโอปอเลือกเองเยอะมากเลยเนาะพี่ปอน
ใช่ คือ คือใช่คือคือเราความรู้สึกรอบนี้คือมีความรู้สึกที่ดีมากเพราะว่าคือเราสนิทกันมากขึ้นด้วยตอน เอ็ม ยู เนี่ยมันเหมือนแบบเพิ่งรวมทีมไม่ได้แบบสองสามเดือนน้องก็ไม่กล้าพูดกับเราเราก็ไม่กล้าพูดกับน้องแต่พอแบบ
ต่างคนต่างเกรงใจ
รอบนี้มันคือแบบอยากได้อะไรพูดมา
รอบนี้คือมาเลยใช่
ฉันอยากให้เธอทำแบบนี้เธอทำไหม
เออเอาไหมเธออยากทำไหมอันนี้เธออยากทำไหมอันนี้ฉันว่าดีอันนั้นเธอตัดสินใจมันเลิศอะมันมันทุกอย่างอะ
อ่าแบบแม่ไม่เอาอันนี้ได้ไหมอะไรก็โอเคไม่เอาก็คือไม่เอาไม่เอาคือไม่ต้องทำ
อืม อืม
แต่ถ้าไหนที่แบบไม่ได้จริงๆแบบเรารู้สึกว่าเธอต้องทำ
เลิศ อะอะไรนะคะพูดต่อค่ะให้อะไรอะ
เข้าใจไหมเราก็เลยพูด
ชื่ออะไรต่อคะให้ไพเวชื่ออะไรคะคืออะไรอ่ะต่อพี่ปอนยังไงนะ
เออ แล้วก็อีกอีกอีกคนอีกอีกสองคนที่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 ขอขอบคุณเลยสำหรับลุควันนี้นะก็คือพี่กัสที่ช่วยเรื่องของ makeup ใช่แล้วก็อี่กคนหนึ่งคือสปามสปามเนี่ยเขาสานตะกร้อมาจากเมืองไทยเลย
แต่งหน้าใช จริงเหรอผมใช่ไหม
มันจะมีตะกร้อมา
ตั้งหม้อที่รับมงเนี่ยพี่สปาม
ใช่สปามเนี่ยเขาตั้งหม้อมาจากเมืองไทยให้เลยแล้วเขาก็แบบว่าเขาเป็นคนไปซื้อที่
มันพอดีมงมากนะ
ที่ไหนสักที่หนึ่งเขาไปซื้อผมปลอมมาสานตะกร้อให้เลยแล้วก็เอามาให้ที่นี่แล้วเนี่ยทักไปหาสปามว่าเออติดยังไงก็ได้ให้สวยสอนน้องด้วยเพราะว่าติดครั้งแรก
จริง แล้วออกมาสวยจริงไม่มีใครตั้งหม้อเลยทุกคนฟาร่าแต่
จริง
สุดท้ายตั้งหม้อมันรับมงไงคะพี่ปอน
ๆจริงจริง
แล้วพี่ปอนนะทุกคนตลกมากตอนนั่งดูพี่ปอนวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดไม่เคยนั่งอยู่กับที่เลยมันตื่นเต้นใช่ปะ
เออ มันตื่นเต้นแล้วคือแบบว่าในความรู้สึกเราอะตอน top สี่เราเราลุ้นเราลุ้น top ยี่สิบมา top แปดที่สุด
แต่พี่ปอนอะลุกลุ้นเหมือนกันเพราะตอนนั้นอะมันไม่ได้ตอบอะไรเลยไงเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไหมแล้วคือแบบจริงๆอะในส่วนของ
อืม
challenge อะมันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าโอปอก็คือชนะ challenge สุดท้ายถูกป่ะพี่ปอนแต่จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวขนาดนั้นบางคนชนะ challenge
ใช่ใช่ ใช่ใช่คือคือในความรู้สึกเราอะ top สี่เราก็ลุ้นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเอาเกณฑ์ไหนมาคะแนนรวมทั้งหมดหรือเปล่าเพราะว่าอย่าง ในรอบก่อนๆอย่างเงี้ย คือเราก็รู้สึกแบบว่าเราอยากจะได้มาถึงแล้วอย่างเงี้ยครั้งที่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเรามาถึงแล้วอะแต่มันก็ไม่ถึงครั้งนี้เราก็เลยเผื่อใจเยอะมากตอนที่แบบถึง top สี่เราก็รู้สึกแบบ
เออ
รอคะแนนรวมแล้วกัน
พี่แต่ว่าเวทีนี้เขาตัดสินตามคำตอบจริงๆ
อืม
พอนั่งแปลอยู่กับอินดี้อ่ะแล้วก็เลือกคนที่ตอบกันนะแล้วมันเป็นไปตามนั้นหมดอะพี่ปอน
ก็คือแบบขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณคุณจิเลียด้วยที่แบบเลือกโอปอที่เอ็นดูตอน
เนาะ โอ้ จริงๆใช่ที่เอ็นดูแต่คุณจูเลียเขาชอบ
จริงๆเธอชุดสวยมาก
ดู ชุดสวยอ่าไปพี่ปอนจะไปวิ่งแล้วทุกคนอย่าลังพี่ปอนไปเยอะเขาไม่ชอบอยู่นิ่งๆอ่ะแม่เจสซี่แม่เจสซี่มีคนอยากสัมภาษณ์ แม่เจสซี่เป็นยังไงบ้าง อ๋อเขาก็สับเขากล้องอ่ะตอนตรงนี้แป๊บนึงสับ
ว่าว่าไงคะ
ว้ายกำลังตามหาเลยอ่ะ แม่ขอเม็ดนึงได้ปะ
มากินเรามากินโชว์เร็วเอาอ่ะอ่ะ
แม่เป็นยังไงบ้าง
ดีใจดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวโอปอลมากๆแบบเราไม่คิดไม่ฝันว่าแบบว่าเออแบบเราจะได้มงแรกอ่ะเป็นมงฟ้ามงแรกที่เราไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะได้อ่ะ
ไลฟ์ในไลฟ์นะคะไลฟ์ในไลฟ์นะคะ
จริงๆ
แล้วแบบ
จริง
มัน วันนี้มันมันมันสัญญาณมันดีหลายๆอย่างเนาะมันลงล็อกป๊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 อกหมดเลยนี่ไปซื้อ
แล้วแม่ร้องไห้นะ
ฉันลองฉันท่วมมาก
ท่วมซัมจุราสุดๆสุดๆเลยฉันถ่าย
ท่วม
มันกดดัน
คลิปไว้
ทุกคนสัญญาก่อนว่าถ้าเปิดโปรจะไปกดกัน
อ่ะ
อร่อยมากฉันกินอยู่
เออ
อืม
แล้วเราก็แบบว่าตอนแรกอ่ะเราเรามองว่าแบบ มันแบบการประกวดมันไวมากเนาะแองจี้เนาะ
อืม
ไวจริงแม่เราลุ้นตลอดอะ
ไวแล้วแบบแองจี้แบบว่า งงว่าเอ๊ะแม่ยังไงไปไงต่อ
แล้วจี้หันมาถามแม่เจสซี่ตลอดเพราะว่า
พอแบบเป็นยังไง
มันไวมาก format มันไม่เรางงอะเราไม่รู้อะ
อืมใช่ อืม
แล้วเขาว่าปีนี้เขาเปลี่ยนด้วยมีรอบตอบอะ
ใช่ตอนรอบตอบอ่ะ
เมื่อก่อนอ่ะตอบคำถามสี่คนน่ะจะถามว่า
ไม่มี
why should แบบทำไมถึง deserve ถึงจะเป็น Miss World อะไรอย่างงี้
เป็นมิสเวิลด์
เอาไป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  แล้วปุ้ยไปแล้วเหรอ ไปยังไงอ่ะ ทุกคนแม่หายไปแล้ว ออมไปยังไงอ่ะ เดี๋ยวไปซื้อขอบคุณมาก
ให้ขึ้นลิฟต์ไปทีสิ
ไปชั้นไหน
ซิกซิก
ลิฟต์อยู่ไหนนะ
นี่ไงนี่ไงอยู่นี่
นี่นี่มาละ มาละมงเวียนค่ะเพราะมีวงเดียวใช่เป็นมงจากไหนคะแม่
ก็เก่าแก่มากวงเนี้ยมันมีประวัติอะไปเปิดประวัติอ่าน
ไปเปิดประวัติอ่านนะคะ
เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับควีนอลิซาเบธอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่าไปเปิดประวัติเลยใครรู้ค่ะ
มีความเกี่ยวข้องกับควีน
เป็นอ่าเป็นมงที่แบบ เป็นมงที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆทุกคนมันมีตำนานนะคะ เอากำลังมัน มันเรื่องพี่ปอนเหรอ ไม่ แม่เจสก็อยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขึ้นลิฟต์ไปก่อนทุกคน เราต้องไปก่อนเนาะอร่อยไหมแม่ยังไง
เธออร่อยมากฉันกินหมดแล้วฉันเคี้ยวหมดแล้วเมื่อกี้ มันสดชื่น
ตะกี้ตะกี้คนดูบอกกำลังมันแล้วไงต่อแม่
มันดี ฉันจะบอกว่าฉันรู้สึกโชคดีมาก ที่ได้มันมาเชียร์โอปอลวันนี้
แล้วมงอะ
และอยู่ใน moment ประวัติศาสตร์ ฉันบอกเลยมันดีมาก
โมเมนต์ประวัติศาสตร์จริง
จริง
สุดยอดเนาะ ตอนนี้ทุกคนก็รอขึ้นไปเหมือนกันเราเรากำลังขึ้นไปไหนแม่ไปเจอโอปอ
ๆใช่ ไม่รู้ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
เจอหรือเปล่าไม่รู้ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน ที่อย่าหลุดไลฟ์นะก็เนี่ยไลฟ์อยู่แต่ไม่รู้ว่าจะไลฟ์ได้ถึงตรงไหนนะทุกคนก็นี่เขามีพระตั้งด้วย ก็รอดูนะคะ จะแอบแอบเนียนๆห้ามวีนนะว่ามึนหัวเพราะว่า เราแบบเราจะมาตั้งถ่ายแบบใช้ไม้เมยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมัน ไม่เหมาะนะคะทุกคนต้องแอบแอบไปอย่างเงี้ยแหละ